โครงการไล่โว่โมเดลนะครับอยู่ในเขตของตำบลไล่โว่ซึ่งความเป็นมาของโครงการนี้ก็ได้เข้าไปถวายงานขององค์เก้าศูนย์แปดในการพัฒนากลุ่มชาติพันธุ์ซึ่งส่วนใหญ่ในพื้นที่เนี่ยเป็นกลุ่มชาติพันธุ์กะเหรี่ยงโพร่โดยโครงการที่เข้าไปส่งเสริมและสนับสนุนเนี่ยก็ไปมองที่วัฒนธรรมที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวของกลุ่มชาติพันธุ์กะเหรี่ยงแล้วก็กาแฟอันนี้ก็เป็นโครงการที่เราเข้าไปหารือร่วมกันกับองค์การบริหารส่วนตำบลไล่โว่ในขั้นตอนการดำเนินงานเนี่ยก็เริ่มจากการที่เรามีแผนตำบลร่วมกันซึ่งก็ให้ความเห็นแล้วก็จัดลำดับความสำคัญของปัญหาก็เกี่ยวข้องกับเรื่องของเศรษฐกิจดังนั้นเราจึงนำเอาภูมิปัญญาท้องถิ่นก็ได้แก่การทอผ้าของกะเหรี่ยงไล่โว่เอามาเป็นการยกระดับของเศรษฐกิจส่วนกาแฟเนี่ยเราได้รับความร่วมมือจากโรงเรียนก็ได้ส่งเสริมให้ช่วงเวลาว่างในกิจกรรมชุมนุมของเด็กเนี่ยใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ก็เลยจับเอาผลิตภัณฑ์กาแฟมาเป็นตัวตั้งในการทำเป็นโครงงานแล้วก็กิจกรรมเสริมในช่วงเวลาของชุมนุมแปรรูปยกระดับโดยนักเรียนโดยการคัดเมล็ดจนเป็นสารกาแฟที่มีคุณภาพแล้วก็พัฒนาแพคเกจจิ้งเนี่ยโดยคุณครูแล้วก็นักเรียนร่วมกันส่วนการแปรรูปที่เป็นเทคโนโลยีขั้นสูงเนี่ยเราก็ได้รับความร่วมมือจากภาคธุรกิจในพื้นที่ในการทำเป็นแพลตฟอร์มออนไลน์ของกาแฟเนี่ยใช้ Facebook Fanpage ของคุณครูในโรงเรียนในส่วนของการทอผ้าพื้นเมืองของกะเหรี่ยงเนี่ยนะครับเราก็ใช้วิธีการประสานกับกลุ่มนักธุรกิจเนื่องจากในพื้นที่เนี่ยการสัญจรลำบากการติดต่อสื่อสารก็ค่อนข้างยากลำบากก็พัฒนาเป็นกลไกการตลาดให้เอกชนเข้ามาร่วมรับซื้อและก็ออกแบบผลิตภัณฑ์โดยใช้วัตถุดิบที่เป็นงานฝีมือแล้วก็ภูมิปัญญาการทอผ้าซึ่งมีลายต่างๆที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะแล้วก็ยกระดับคุณภาพชีวิตโดยเฉพาะกลุ่มแม่บ้านที่ว่างงานจากการเกษตรดังนั้นกลุ่มนี้ก็จะมีการพัฒนาแล้วก็ออกแบบผลิตภัณฑ์สามารถขายผลิตภัณฑ์นั้นได้นำรายได้เข้าครัวเรือนก็ช่วยเหลือในเรื่องของค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวันได้